พี่น้องบนช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ มาเบิ่งหา
อยากออกกำลังกาย
จกหาจกหลัง
ได้มีเวลาออกกำลังกาย
มันยังอยู่นี่
ควรผู้นั้นนะก็
ไม่อะไรอยากกินแกงเห็ด
เออ ตักสดเล่น
โอ๊ย คือตอมดีแท้ มา
อะไรคะ โอ้หมา
อ้าวอลิสตดอีกแล้ว
พี่โด พี่โด พี่โด
ทำไมอลิสตดบ่อยจัง
กินข้าว
เอ้า
หญิงโสด
อิงตด
อีกตด
มันบ่แม่นเห็ด
ไม่ มันหูอยู่
จะเอาอะไร
อุ้ย
จะเอาแต่เห็ด
ลุงนนท์ตด
มันซื้อไว้อย่างเกาะพี่นนท์
อุ้ย โอ้ย หัวจะอุกจะอุย โอ้ย
เต็มหัว
จังหวะ โอ้ยลูกข่อย
ย่านแต่เรา
ส่งลงมา
บ่อยู่หรอก
มันอิ่มแล้วน่ะ
คนหรือว่าแม่น้ำ
โดอิ่มแล้ว โดไม่กินแล้วน่ะ ปาดเบิ่งบักม่วง ปาดน้อยหัวเลี้ยงกินแน่เบิ่ง
ฮัลโหล ค่ะ <laughs> มี มื้อนี้ขายกาแฟบ่จ้ะ
อันไหนโอ้ขายมาโหลด
อัน
เปิดอยู่
หนูว่าจะสั่งไว้เราเดี๋ยวไปเอาจากแก้วพี่นนท์
ได้ได้
พี่นนท์พี่แก้ม
เดี๋ยวเราผู้ใดเอาเนี่ย
เอาเอส
เอ็ดเอ็ดแก้วหนึ่งไอ้กระชายเอาอย่าง
โกโก้ยัง
ชาเขียวก็ได้
ชาเขียว
เมื่อไรก็เอาชาเขียว
เออชาเขียวสอง
ชาเขียวเย็น
ชาเขียวสอง
ชาเดี๋ยวชาเขียวเป็นสาม
ไม่ทำให้แม่แล้วมาจ้ะ
แล้วก็ จ้ะกาแฟดำสาม
ไม่หน่อยนะ
กาแฟดำสั่ง
เพื่อไม่หน่อยแล้วเด้อ
อันอเมริกาโน่มันปะคะ
แม่นจ้ะ
แยกน้ำได้บ่
แยกน้ำได้บ่ค่ะ
แยกได้ค่ะแยกได้
อ่า
อื
แยกน้ำเพราะว่าเดี๋ยวพ่ออีกตื่น
เดี๋ยวหนูซักเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวเราสิงง
ทำไมชาเขียวสั่ง
เป็น จ้ะชาเขียวสามถ้าแยกน้ำได้เอาอเมริกาโน่เป็นสี่แยกน้ำด้วยจ้ะ
จะบอก
โอเค อเมริกา
กินแต่เห็ด
พี่แก้วเอาอย่างก่อน
เอาเอส
เอสหนึ่งค่ะ
เอสหวาน50
เอสห้าหวาน50
จ้ะ
เอส50% หนึ่งจ้ะ
จ้ะ จ้ะ
ชาเขียว
โอเคเดี๋ยว
ชาเขียวอย่าจะลืม
มีไข่มุกป่ะจ้ะ
ทั้งหมดแยกน้ำหรือว่า
หนูสั่งแล้ว
ทั้งหมดแยกน้ำเลยครับ
แยกน้ำค่ะ
ทั้งหมดแยกน้ำก็ได้ค่ะ
ถามเพิ่นว่ามีไข่มุกป่ะ
โอเคค่ะทั้งหมดแยกน้ำ
ไข่มุกไม่มีลูก มีไข่มุกบอสันเด้อไข่มุกไม่มีหรอก เดี๋ยวหนูไปเอาด้วยจ้ะเสร็จแล้วโทรบอกหนูก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวโทรบอก
จ้าจ้า
ไปค่ะขอบคุณค่ะ
จะบอกก็ไปตักแกงเห็ดมากิน
กินหอยว่าสันบ่ได้ไปนอนน้ำเราจะแค่
ตักกันต้มไก่
โอ้บ่ได้เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเชียงเลย
ผลงานของเราว้าว
อันอื่นก็ได้
ฝันสลายทุกอย่างเลย
<laughs> แม่เราก็สิตื่นค่ำมาแน่
โอ้ย
มื้อเช้าว่าก็นอน7 โมงพุ่นล่ะ
เที่ยงวะนะ เฮ้ยเกือบกับนอนเกือบ
โปรแกรม
บ่แม่นสิ10 โมงบ่
โปรแกรม
บ่
ถ่ายคลิปได้สองคลิปสามคลิป
100 ล้านโครงการ
เออ แต่ว่าบ่ได้จักโครงการ
เพราะว่าทุเรียนกันเราเอามาฝากเราล่ะเมื่อวานน่ะ
ก็เป็นระยะยาวไง
เบิดละบ่
จักเลี้ยว
มันร้อนนะ
มันร้อนนะ
อยู่ใส่บ่ได้เห็น ทุเรียนบ่ได้อยู่นี่กูอยู่ตู้ไปเอามากินไป
มันบ่ทันได้สุกเมื่อวานเราปาดฮอดกับเฟียน
พ่อเอกเอามาแพ็คนึงเนาะไปแต่
อยู่ตู้พุ่นล่ะตู้ไหน ดูพี่อุ๋งอิงทำอะไรไปกินกับพี่อุ๋งอิงกินด้วยไหม
เออ อยู่กับพี่อุ๋งอิง
เออ
เออ
กินย้อย
กินไม่ได้
มันเผ็ด มันเผ็ดลูก
อันนี้ ลิด ลิดนี่
ยังไง กินมะม่วงสุก กินมะม่วงสุกอ่ะ
เฮ้อ
เออ โอ้ <laughs> ก็บ่เข้าปาก <laughs> ตาหนายเนาะ
กินแกงเห็ด เห็นว่ามันนางเบิ่งอะ
ไปโยกอยู่ในเปล่า
เอ้า <laughs> เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วทองขาวอ่ะ
อลิสโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้าย
อืม
โยกอยู่ในฟอร์อลิสโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายอลิสโยกอยู่ในฟอร์
ไป
อลิสตดอยู่ในฟอร์
ฮะ
นี่มันก็ไป
หมาตัวใหญ่มาก อุ้ย ไปนู่นแล้วไปดูนี่ โอ้ วิ่งไปเมื่อกี้เลยมั้ง วิ่งเข้าไปนู่นเมื่อกี้เดี๋ยวมันวิ่งออกมา
อีแต่แซ่บคัก
รอดูนะ รอดูนะ
เดี๋ยวอุ้ยให้
สะออนอีหลีเบียบงวงน่ะ
เดินไปดูไหม
ตะกี้เนาะอาพาไปเก็บเนาะว่าแต่ฝนตกเนาะแล้วสิพามาหาไปเก็บบักม่วง
กล้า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 เดินไปคนเดียวไหม กล้าลองเดินไปดูสิ
โอ้ยสมัยแต่กี้หากินยากว่าซั่นแล่นเก็บว่าซั่น
อืมไปรัก ไปรักเก็บที่สวนเบิ่น
หิวข้าวไหม
หน่วยมันหล่นแหม
อืม
แล่นเก็บแข่งกัน
หิวข้าวไหม หิวข้าวเออรอแป๊บ
หิวเจ้าเหรอ
หิวข้าว
หิวเจ้าแล้วเหรอ
หิวข้าว
<laughs> อะไร
อุ้ยตาแดงหลังตัวเอง
บอกมะม่วง
เห็ดเพาะเหรอ
บ่ตักเห็ดมากิน เห็ดอยู่ในอันต้ม
สอนเอาเฮ็ด
ไก่นั่นแหม
เดี๋ยวป้าเอาอันนี้ค่ะ
โอ้เห็ด
ตักเห็ดในต้มไก่มากิน
เกงกูถ้าแบบเกงแม่อยู่ว่าถือขี้ตุ่มมาเรื่อง บีพี่แล้ว
อยากได้น่ะเนาะใส่ปากไอ้เนี่ย
โตขี้ตม โตขี้ตม
<laughs>
กินไหมลูก
ยินดีเพื่อนเราเอาอยู่
กินไหม
เติมวอลเล็ต
ที่นี่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่
ก่อน
เอาบอกเห็นแล้วกูเติมวอลเล็ตก่อนเส้น
โอ้ อุ้ย
นี่จะไปสล็อตบ่
บอ มันตอนนี้คุณกำลังไหลเกิน เอาลงน้อยหนึ่งทีก่อนฟัง
พี่แก้ม
ยายไรเนี่ย
ต้นแล้วก็ย่างมาหาปูดกันอยู่ปะเนี่ย
ต้นเราก็ย่างหนีหาหมู
อู้ด้วยเป็นแต่ว่าอันนี้เอาก่อนแน่นอนเลยนี่
มาสวนจ้ะ
แม่น เฮ็ดงามบ่ เฮ็ดงามคือหนาบ่
เป็นหอนแม่
จะใกล้เอาตอนฟังๆเนาะ
ขอแขก
เนี่ย
เบิ่ง
มาดูเลย
เอือซั่น
เออลูกเจ้าเศร้ากินข้าวแล้ว
ได้ยินเสียงตดประกันใช้
แต่อยู่ตัวหนูยิงแท้
ปัดเพื่อนอีนี่ให้โม่เด้ ฟัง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 
โอ้ยหาเด็กดักเลยเนาะ
โอ้ เบิ่งหน้าแน่
น่าจะใส่เน่าละ
โอ้
โอ
คักๆใส่นาสิอุดตันแล้วก็
อีหลี
เอา
เน่า
โอ้รับบ่ได้
คือเหม็นแท้
เอามันก็เสียงเถ่าแท้
มากินยังกูบ่
เออ
เป็นการบ่งบอกว่าใส่งานหลาย
มากิน ไปกัดมัดหมากกระถินก็อ่อง
โอ
กระปุ่น้
โอ้ย
รับบ่ได้
สดปูดปูดใช่ไหม
โอ้ตายตายตาย
ผมคอเลยวะ
นาคมคอ
หลาผมคอแห้งสัตว์
ขมคอ
เนาะ
พออีกแล้ว
เออ
โอ้ยบอกกันใช่
กางเกงในเหลืองวัด
ไปล่างตูดไป
คอยว่าไปเปลี่ยนส่งตัวใหม่ซะ
กินกาแฟมันบ่
แมน
กาแฟเนี่ยมาเห็ดแต่เที่ยวไทยเลย
แม่มัน
เ
เจ้าไป
เฮีย
อ
หากิน
ไข่เขียวน่ะ
เรากินกาแฟนั่นเดี๋ยวมื้อนี้
ดีท็อกบ่
โอ้ยนะ
เพียมานั่งเพจตุนเพีย
ยืย
เด็ก
มานั่งพี่หรอกมานั่งพี่
เอามึงยังสิมาปล่อยสิบ่ปล่อย
เอาเบิ่งรถไล่สดหมดแรง
พอกันใช่
รับรอง
2 ทุ่ม
พอกันใช่ หาแนวมาฝอยให้ฟัง
ยายกินด้วย
หืม
อันนี้มาปล่อย
ไม่ กินด้วยได้ไหมโอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่
เดี๋ยว
แจ็ค
กินด้วยได้ไหม
เดี๋ยวอีก3 ปี
กินด้วยนะ
โอเค เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไหม
เอามาแม่